ชาวมอแกนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลที่มีวัฒนธรรมและประเพณีอันเก่าแก่ พวกเขาตั้งชุมชนอยู่อาศัยบริเวณชายฝั่งทะเลอันดามัน ความรู้พื้นบ้านของพวกเขาไม่เพียงแค่สะท้อนถึงชีวิตในทะเล แต่ยังสืบทอดความเชี่ยวชาญในการสร้างเรือที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ชาวมอแกนเรียกเรือว่า ก่าบาง การสร้างเรือของชาวมอแกนใช้ไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น โดยเริ่มต้นด้วยการหาต้นไม้ที่เหมาะสม เช่นต้องไม่เป็นไม้เนื้อแข็งหรืออ่อนเกินไป มีลำต้นตั้งตรงผิวปราศจากตุ่มไม้ จากนั้นพวกเขาจะใช้เครื่องมือที่เรียบง่าย โดยนำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่รอบตัวตามธรรมชาติมาปรับใช้ ความรู้ในการสร้างเรือเกิดจากการสอนต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สืบทอดจากพ่อแม่สู่ลูกหลาน โดยในทุกขั้นตอนของการสร้างเรือจะมีเรื่องราวและความเชื่อที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวมอแกน แต่ปัจจุบันนี้ความรู้เหล่านี้กำลังถูกท้าทาย ด้วยการเข้ามาของเทคโนโลยีสมัยใหม่และการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตทำให้ความรู้พื้นบ้านที่มีค่าเหล่านี้กำลังจะถูกลืมเลือน การสูญเสียความรู้ในการสร้างเรือของชาวมอแกน ไม่เพียงแต่ทำให้วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เลือนหายไป แต่ยังส่งผลต่อวิถีชีวิตของชาวเลที่พึ่งพาและใช้ประโยชน์จากท้องทะเลอย่างยั่งยืน เราทุกคนมีบทบาทในการช่วยอนุรักษ์ความรู้พื้นบ้านนี้ ผ่านการสนับสนุนการเรียนรู้และการสืบทอดวัฒนธรรมของชาวมอแกน เพื่อให้ความรู้ที่มีค่านี้ไม่สูญหายไปจากโลกของเรา ความรู้พื้นบ้านของชาวมอแกนและชาวเลกลุ่มอื่นๆ คือสมบัติที่ควรค่าแก่การรักษาและสืบทอดให้กับคนรุ่นหลัง เพื่อที่จะให้พวกเขาสามารถเรียนรู้และเข้าใจในวิถีชีวิตที่บรรพบุรุษของพวกเขาสืบทอดมา